วันนี้พบกับ Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo สาม นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า อ่ะ มาดูกันเริ่มจากหน้าห้องเครื่องก่อน ตัวนี้นะครับเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ป้ายแดงราคาอยู่ที่ล้านหกแสนเลยนะผมบอกให้นะครับ แต่ตอนนี้ราคาเหลืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะ ออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทเท่านั้น นะหน้าเดิมอะไรเดิมหมดนะครับน็อตฝากระโปรงก็ รู้สึกว่าไม่ได้ถอดนะครับ สีมันกระท้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็คานหน้าเดิม แอล อาร์ อยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบเพจเดิม นะครับ ซุ้มเดิมซ้ายขวาเดิม นะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากแน่นอนนะที่นีโน่ออโต้คาร์ คันนี้นะครับก็ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนนะครับ แล้วก็ ขับฟรี เก้าสิบ วันให้อีกด้วยนะครับ ตัวท็อปสุดเลยอ่ะมาดูภายในกัน นี่เบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ สะดวกสบายสบายมากนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเนวี่ด้วย มีจอพร้อม จี พี เอส นำทางนะฮะ อัปเดตแผนที่ได้เลย นะครับ แอร์อยู่บนหลังคาแล้วด้วย ได้ไปคุ้มเลยนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เบาะหนังใหม่กริบเลย นะครับ อ่ะดูข้างในอีกแถวหลังหน่อย สวยมากๆ นะเพิ่งปรับราคาลงมานะครับ จาก หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดลงมา สามหมื่น เลย เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ตอนนี้ เอส ยู วี เรามี สาม คัน นะครับ อ่า เดี๋ยวไว้ชมคันอื่นในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ